ครับวันนี้เรามาดูการอัปเดต iOS ของ iPhone 7 กันนะครับ ตัวนี้เป็น iPhone 7 ธรรมดานะครับ ตอนนี้ ทาง Apple เนี่ยปล่อยตัวอัปเดตออกมาล่าสุดนะครับ เพื่อแก้บั๊กเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยนะ เพราะว่าตอนนี้เขาตรวจสอบว่ามี ตัวไวรัสบางตัวนะครับ สามารถเจาะระบบได้ ดังนั้นเขาก็เลยปล่อยตัวอัปเดตออกมา ดังนั้นมือถือของท่านไหนนะครับ ที่มีอัปเดตแจ้งขึ้นมาแบบนี้ให้ทำการอัปเดตเลย นะครับ เพื่อไปแก้ปัญหาจุดนั้น คือตอนนี้ iPhone เนาะถ้าเป็นพวก iPhone 6 6s เนี่ยมันจะได้อยู่ที่ 12.5.7 น่าจะอยู่ได้ประมาณนั้น แต่ถ้า 6s ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ 15.7.8 นะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะอยู่ที่แค่นั้น ตอนนี้มีมาอยู่ที่ 15.7.9 โผล่มานะครับ ซึ่งไปอ่านดูก็จะแจ้งว่า เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับโหมดความปลอดภัยล่าสุดนะครับ ต้องให้อัปเดตเร่งด่วนอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นเราก็เลยมาทำการอัปเดตกัน การอัปเดตก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่าแล้วไปที่โหมดอัปเดตแล้วก็กดทำการดาวน์โหลดเลย โหลดเสร็จนะครับเราก็ทำการกดสั่งติดตั้งครับ ในการติดตั้งมันจะใช้เวลาในการบูตแบบนี้ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ดังนั้นในการอัปเดตเนี่ยแนะนำว่าควรที่จะอัปเดตในช่วงกลางคืนนะ เพื่อว่าเวลาเรา อัปเดตเนี่ยมันจะได้ไม่เสียเวลาในการใช้งานเนาะบางท่านต้องใช้งานตลอดใช่ไหมนะครับ เพราะว่าตอนอัปเดตแบบนี้มันจะทิ้งเวลานานพอสมควรเลยประมาณสักเกือบ20 นาทีอะนะครับ ตอนที่มันโหลดไฟล์เราอาจจะเล่นไปด้วยได้นะครับ แต่ถ้ามัน reboot แบบนี้ทำอะไรไม่ได้เลย ต้องรออย่างเดียวนะครับ ห้ามไปบังคับปิดโดยเด็ดขาด ไม่งั้นระบบอาจจะล่มได้ ถ้าระบบล่มก็ต้องแฟลชเฟิร์มแวร์ใหม่ผ่านโปรแกรม iTunes แบบนี้นะครับ มันจะยุ่งยาก แล้วก็บางเครื่องนะครับ หลังจากอัปเดตจะต้องมีการยืนยันตัวตนด้วย Apple ID นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องจำ Apple ID ให้ได้นะ โอเค ตอนนี้นะครับ ผมสั่งอัปเดตไปแล้ว เดี๋ยวรอมือถือขึ้นมาทีนี้ นะครับ ตอนนี้ได้ถึง 15.7.9 นะครับ ล่าสุดตัวที่กำลังอัปเดตอยู่เนี่ยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ปล่อยให้มันอัปเดตไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ตอนนี้ความรู้ในช่องสอนออนไลน์เยอะพอสมควรนะครับ ประมาณเกือบ 3,000 คลิปแล้วนะ กดเข้าไปที่ช่องนะครับ แล้วไปเลือกโหมดวิดีโอนะครับ ลองเลื่อนดู ความรู้ล้วนๆเลยเกี่ยวกับการแก้ปัญหามือถือนะครับ การซ่อมมือถือ การปลดรหัสปลด Gmail นะครับ ตัวไหนเราทำเองได้แล้วก็สามารถทำเองได้เลย นะครับ แต่ถ้าตัวไหนทำเองไม่ได้ก็ทักเฟซมาครับ สามารถออนไลน์ปลดให้ในราคากันเอง แต่ว่าการปลดออนไลน์เราจะต้องมีคอมหรือโน้ตบุ๊กนะครับ ผมก็จะควบคุมคอมระยะไกลแล้วก็ใช้โปรแกรมปลดให้ ตอนนี้หลังจากมันอัปเดตเสร็จก็จะทำการ restart หนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่มัน restart เสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้มันได้เท่าไหร่ละตอนนี้ จะเห็นว่าตอนนี้มันดับไปนานพอสมควรนะครับ ตอนนี้มันกำลังเซตค่าระบบนะ บางท่านตกใจคิดว่าเอ๊ะมือถือเราเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าตอนที่มันดับลงเนี่ยมันจะใช้เวลาพอสมควรนะครับ บางท่านตกใจทำไมมันดับหายไปเลยอะไรประมาณนี้ ก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะครับ เนี่ยอันนี้รอบ2นะ หลังจากมันวิ่งรอบแรกเสร็จอัปเดตเสร็จรอบ2มันจะเป็นการเซตค่าทีนี้ อันนี้เราก็ปล่อยมันไปเรื่อยๆนะครับ ปล่อยมันไป ตอนนี้ผมจะไม่ได้ตัดคลิปนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนเนาะ โอเค ตอนนี้ก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ iPhone ที่สามารถอัปเดตระบบได้ น่าจะเป็น iPhone X ขึ้นไปนะครับ เพราะว่า iPhone 7 จะอยู่แค่นี้ iPhone 8 เนี่ย iPhone 8 ได้ถึง 16 16.6 หรือ 16.7 ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า iOS 17 ที่ออกมาใหม่เนี่ย น่าจะเป็น iPhone X ขึ้นไปนะครับ ดังนั้นถ้าท่านไหนจะซื้อ iPhone มือ 2 ตอนนี้ก็ต้องน่าจะเลือกเป็นพวก iPhone X ขึ้นไปนะครับ เพื่อให้มือถือเราสามารถอัปเดต iOS ได้ที่เป็นเวอร์ชันใหม่เนาะ ถ้าเรายังใช้รุ่นเก่าๆแบบนี้มันก็จะอัปเดตได้แค่นี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับ หลังจากเราอัปเดต iOS เสร็จเรียบร้อยนะครับ การแจ้งในตั้งค่าเนี่ยโอเคนะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยเป็น 15.7.9 น่าจะสุดแค่นี้ละสำหรับรุ่นนี้เนาะโอเค ท่านไหนที่ใช้ iPhone ก็อัปเดตล่าสุดกันแล้วกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยของมือถือเราครับ ขอบคุณครับ